กับฐานนอน อืม
อันนี้อันนี้ประสบการณ์
อืมถ่ายกินกับฐานนอน
ประสบการณ์อยู่ในคุกเกาหลี
อ่าประสบการณ์ในคุกเกาหลี
ตอนที่โดนโดนจับ
อ่า
เขามีหยังให้กินแน่ก่อน
ยังหมดโซ่มีนมกับขนมปัง
เออ
อืม แต่ว่าบัดตอนเที่ยงกับตอนแรกนี่กับเขาวมันเป็น มาม่าเฮ้ยเขาสิกินข้าวก็ได้อืมกินข้าวก็ได้มันมีข้าว
เออ เออ
เฮ้ยสิกินก๋วยเตี๋ยวบ้านบ้านเฮาเอิ้นก๋วยเตี๋ยว
เออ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 
อืม บ้านเขาเอิ้นอิหยังบุกบุกบุกปักปักนี่นะ <laughs> หูจักนำเขาดอกพอแกสร้างมาเป็นด้วยกันก็อาศัยคนเวียดนามเวียดนามมันบอกภาษาเก่งเนาะ
เออเออเออ
อ่ามันก็เขียนได้มันอ่านได้พร้อมนะซุมมันเพราะว่าเขาเรียนมาดิ
เออ
อ่าซุมมันเขาเรียนมาเขาเขียนได้อ่านได้ดิเขาจังเขาไปได้
เออ
คนไทยบ่หาแต่อ่านได้
เออ
อืมวีซ่าออกมันไปรวด
เออ
แล้วอันเวียดนามมันต้องเขียนได้อ่านได้ฟังหูเรียงเขียนได้พร้อมอ่านได้พร้อมเขาจังเขาไปได้
เนี่ย อืม เออ เออ
เขาก็ได้สั่งได้
อืม
เอาคือมึงนั่นละรถแล้ว
เออกินที่สวนเลยที
<laughs> อยากกินยังเออคือกัน
เออ
ยามนอนกับสี่ทุ่ม
เออ
เขาปิดเลย ปิดไฟโทรศัพท์ก็บ่ให้ใช้โทรศัพท์เขาก็ถอดสายออก
เออ
โทรทัศน์เขาก็ถอดสายออก
อืม
เสื้อผ้าเขาให้มีผู้ละสองผืน
อืม
อืม เปลี่ยน
บ่ได้บ่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันเลยที
บัวบ่เห็นเลย ใส่ได้สองมือจังค่อยซักเทื่อ
เออ
โอ้มันมันเข้า
นึง
อืม
คุกอีหลีเลยบ่
คุกอีหลีแล้ว
บ่
อืมเป็นเลี่ยนจำไงเลย
สิบห้ามื้อ
สิบห้ามือแล้วผมติดอยู่หั่น
เออ ม่วนบ่
มันก็บ่ม่วนแล้วเนาะกูติดคุกเนาะขึ้นฮอดบ้านเนาะ <laughs> ฮอดบ้านเว้ย
เออ
อืม
ที่มาเมื่อกระโดดอยู่นี่เนาะคันอยู่ใน
สิบห้ามือโดนข่อยว่ามันปิวละอืม
เออ มันอยู่ในจุดนั้นเนาะ
อืม
โดนโดนอีหลีเย่ข่อยว่าเลย
จุดนั้นเนาะ
อืม
มันก็สิหลายคักเนาะ
มีทุกเชื้อชาติทั้งนิโกทั้งคนไทยทั้งรัสเซียทั้งอิตาลี
อืม
รัสเซียแม่นหมดเลยอยู่ทั้งนั้น
โอ
อืมไม่บ่ว่าแต่มีแต่คนไทยดิคนจีนแห่งหลาย
้ แยกผู้หญิงผู้ชาย
แยกไม่ยิงผู้ใส่ผู้ใส่ใส่ชุดเขียวไม่ยิงใส่ชุดสีชมพู อืม
เออ
แต่ว่าพวกไก่กันนี่ได้ยินเสียงโสกันอยู่ก็ฮอดขึ้นผู้เบ้าหุ่นละ
เออเออเออ
โอ้เขาขึ้นฮอดผัวข่อยเด้อหั่นน่ะ
เออซึ่งผู้หญิงคนไทยก็ได้
เออซุ่มนี่เออเขาโสกัน
เออ
ได้ยินอยู่
อืม
อืม แต่เหลียวบ่เห็นกันดอกแต่ได้ยินแต่เสียง
เออ
เหลียวบ่เห็นกันเขาบ่เห็นกัน
คุกอีหลีแหละ
อืมคุกอีหลีกี่หีดนี่หรอกเนาะ
คุก บ่บ่แม่นบ่แม่นอันเป็นที่พักล่อล่อบินเป็นเป็นเป็นคุก
บ่แม่นล้อบินล้อบินต้องไปอยู่พุ่นล้อบินต้องอีกหม่องนึง
อันนี้คือติดคุกเลย
อ่าอันนี้ติดคุกล้อบินมันสิแค่มือนึงก่อนเขาสิบินเขาสิเอาเข้าไปไว้หันมือนึง
อืม เออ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 
เป็นเป็น บ่แม่นฮอดมือหรอก
เขาส่งถึงเชียงเลยติ
ขึ้นเชียงเขายังถอดกุญแจมือ
บ่
เออ
เออก่อนสิขึ้นเชียงนี่บันไดเลื่อนขึ้นไปนี่เขายังค่อยถอดกุญแจมือให้
แต่เขาอยู่ในคุกเขาบ่ได้ใส่แหนบ่
บ่ใส่บ่ใส่เขาในคุกเขาบ่ใส่
บ่มีพันธนาการหยัง
บ่มีพัฒนาการ
ได้ใส่โทรศัพท์บ่
อืม โทรศัพท์นี่มาใส่ตอนตอนก่อนสิขึ้นเครื่อง
เอาเฮาเฮ็ดให้เฮาติดต่อทางบ้านหรือติดต่อนั่นจังไดเฮาอยากนั่นน่ะ
มันมีการ์ดตัว
อ๋อ
เขาสิมีเขาเขาซื้อการ์ดเทละร้อย
เออ
เบิกเงินในหันละเงินในบัญชีเฮาเขาสิยึดไปหมดเขาก็สิเอาให้เฮาซื้อการ์ดจังซี่เขาก็เอาการ์ดแล้วมันในหันมันสิมีตู้โทรศัพท์
เออ เออ
สาธารณะ
เออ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 
อ่าโทรหาผู้ใดก็ได้โทรมาเมืองไทยก็ได้
อืม อ
อืมืแต่ว่าหนังโดนมันมันหนังแพง
ม
อืมมันต้องใส่รหัสอืม
เออ
แต่ว่าส่วนมากก็โทรติดต่อกันให้ทางให้ญาติเฮานี่ติดต่อมาอีกทีนึง
เออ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 
อืมเราอยู่ดีสำบายอยู่ดอกเราเป็นหยังดอกมื้อนั้นมื้อนี้สิได้บินแล้วละสิได้กลับแล้วละจังซี่นะ
เพราะว่าบางคนก็บ่ติดต่อกลับบ้านสามมื้อสี่มื้อเป็นอาทิตย์ก็บ่ติดต่อ
อืม บ่มีเงินนี่บางคนบ่มีบางคนบ่มีเงิน
โอ้คนคนคนบ่มีเงินคือติดต่อบ่ได้
อืม ติดต่อบ่ได้เลย
<coughs> เออ
อืมคือติดติดไปซื่อๆจะรู้จังซั่นน่ะ คันผู้มีเงินก็ซื้อการ์ดไว้ใบละร้อย ร้อยหนึงใส่ได้เจ็ดสิบนาที อืม
คนหลายๆเขาก็อันไปขึ้นเครื่องเดียวกันบ่
ต้องถ่าคิวกันดิ
อืมอืม
อืม
หาคิวบ่บ่บ่ได้กินเที่ยงพร้อมกันบ่เขาบ่ได้เหมาลำกันบ่
อืม
บ่บ่
เด้อ
ถ่าคิว โทรศัพท์คือกัน
อืม
เจ้าสิโทรด่วนก็บ่ได้ เจ้าต้องให้ผู้อื่นโทรนำ
เออ ผมเป็นตู้สาธารณะ
มันตู้ตู้อยู่ในคุกน่ะห้องนึงมันมีตู้หนึ่ง
<coughs> อ๋อ อ๋อเออเออเออโอ
สิบคนสิบ้ห้าคนนั่นสิ
ต่อตู้
ต่อต่อห้อง ตู้หนึ่งมันสิมีสิบห้าคนนั่นสิ
โอ้
โอ้ได้มือแล้วเขาก็มาส่งฮอด
โอ้
ได้มือเขาก็ไปเปิดประตูห้องออกมาก็ใส่กุญแจมือมันออกมาเขาใส่กุญแจมือรถ
สนามบินบ่
อื
ฮอดสนามบิน
อืม
ม
เขาก็มาปล่อยอยู่พี่
ฮอด อ่าบัดห้องสิขึ้นเชียงฮอดป้องขึ้นพุ่นน่ะ
โอ
เขายังไขกุญแจมือ
้
บ่ได้ไปรายงานตัวยังอีกบ่สนามบินนี่
ให้ มาฮอดสนามบินตรงไปรายงานตัว
โอ้ต้องรายงานตัวคือเก่า
รายงานตัวสนามบินเมืองไทย
เขาไปได้ฟ้องน้อยๆแล้วติ
ตอนนี้ปองน้อยๆบ่ว่าเขาสิปล่อยเขาออกมาแล้วเขาต้อมเขาคือหยังนี่
<laughs> เอาไปพิมพ์ลายนิ้วมือทั้งเบิด
พิมพ์ลายนิ้วมือสแกนม่านตาพร้อม
สิบนิ้วบ้านตาพร้อมเออ
อืมม่านตาพร้อม
เออ
อืมว่ามัน อีหลีเสียผมโหลด
เอออันนี้อันนี้เขาเขาก็เจอมาแล้วนี่เขาเขากับยายตัวน่ะ
อืมอืม อืม
ก็นี่เราไปพิมพ์อยู่แต่ว่าอันในคุกนี่เขาบ่ได้เขาบ่ได้เผาบ่ได้เทียด
อืม บ่ได้ติดคุก เออผมนี่ติด
เออ
ผู้นั้นคนติดอยู่สี่เดือนติดต่อญาติบ่ได้
โอ
อืม้ เงินก็บ่มีติดตัว ส่งบ้านเมดจังซี่นะบ่มาให้เราบ่มีเงินนี่ส่งบ้านเมด
เออ
บัดที่นี่เงินติดตัวมีไปถือจับมือมือถือมือสิช่วยจัง
มือบ่มีเงินซ้ำซะ
มือบ่มีเงิน
เอาฝากฝากนะพี่น้องบ้านเฮานี่ให้ให้เก็บเงินไว้เนี่ย
อืมอืม เก็บเงินไว้ติดถุงนะย่างสิได้ไล่ก็จักห้าหกแสนยังให้ขาดกระเป๋าเด้อ
เพื่อค่าเครื่องบินเนาะ
เออเพียค่าเครื่องบินเพียค่าอยู่ในคุกนั่นแหละ ถ้านังเทียมันติดโดนก็สิ
อืม โอ้ลำบากทีนี้เนาะ
อืมลำบาก
สิบห้ามื้อก็ยังเป็นได้
อืม ว่าเขาว่ามันปีหนึ่ง <laughs> กาแฟซองละสองพันสามพัน
<laughs> เออ
น้ำอันเซฟเอ้น้ำอันซียูเนาะ
เออ
ไอ้เออซียูเนาะบัตรเนาะเออ
เออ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 
ไปอยู่ในหันบ่แม่นนะครับ
เออ
ซ่องเป็นหมื่น
เออ
อืมอย่าสูบผมซื้ออยู่ข้างนอกซ่องละสี่พันห้า
เออ
อ่าไปซื้ออยู่ในคุก ซ่องละแสน
เออ
เออคิดตำรวจ
อืม
ว่าสูบกับบ่ได้มันสิตาย
อืมมันสิลงอย่างเนาะ
อืม อ่ามันสิลงแดง แต่ว่าต้องคิดยากหรอกมันมีหม้องขายกัน
เออ เออ
ว่าถ้าค่อยๆถามเขาจะไปถามแห้งผู้ใดมีอย่าสูบเขาบ่ขายให้เด้
เออ
เขาอยากให้คุ้มคือกัน ค่อยถามกันตรวจถามกัน
ลัก ลักขายกัน
อืมรักขายกัน
อืม
ครับมันมีขายอยู่อืม
บ่มีกาแฟก็หาวิธีจนได้ละติ
มันก็ไฟอ่อนถอด มีดโกนหนวดเข้ามาแล้วก็อัน ยุแม่เท่ามันสิมีลวดเอามาต่อกัน
เออ
เสียมต่อลวดสูบ
โลมิเนียม
อ่ามีเนียมมันสีแดงไว้
อืม
แดงนี่ครึ่งเห็นลวด
นี่
โอ้นี่ว่าคนติดคุกกับสลาด
เด็กต่ออยากสูบอยู่แต่ว่าสูบเออสูบอยู่ในห้องน้ำสูบอืม
คนติดคุกกับสลาดไปอีกจังเม็ดเนาะ
สูบในห้องน้ำ
เออ
อย่ามาสูบอยู่เดือนเพราะว่าเดือนในห้องมันมีกล่อง มันมีกล่องทุกห้อง
เออ
เพราะเขาอย่างมันตีกันดิ
เออเออ
มันมีหลายประเทศที่เขาขังไว้น้ำกันบ่นะประเทศไทยขังไว้มองเดียวกันประเทศนี้เขาขังร่วมกันดิ
เออ ร่วมกันเลย
เออขังร่วมกัน
ทุกเชื้อชาติ
เออทุกเชื้อชาติเขาบ่ได้ว่านั่น
อืม
นอนก็นอนร่วมกันจังซั่น
นอนร่วมกันเลี้ยงคือยังบักงิ้วนี่
เออ
อืมคือยังเขาโฟดเขามาหักมาเขามาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเลย
อืม
อืม บัดหลายเทื่อกับเจียนแน่นตึก
ไปอึดอัดเนาะ
คันออกหกคนเจ็ดคนนี่โอ้ยสว่างหมดที่นี่
เออ
อยากนอน กลางขาไปทางไหนก็ได้
เออ
อืม แต่ว่าขันเนี้ยมันแน่นนี่โอ้ยเบียดกัน ไล่ติดกันก็มี
เออ
บ้านไล่ติดกันเลย แต่ว่าขันโยนมองเลื่อนจำแท้ๆก็บ่เท่าไรดอกแต่ว่าขันตอนนี้ในคุก เนี่ยเท่าไรเขาก็อัดเข้าไป
อืม
ครับ
อืมมันหลายมันแบบมันบ่มีหม้องไปเลยเด้
มันหลาย มันมีลงไปเพราะว่าเนี่ยหมดเศร้าเขายังส่งตัวจริงๆนะ เนี่ยหมดเศร้าเขายัง
เออ
ตาได้ที่แล้ว
ส่งตัว มันหลาย
เออ
ตะกี้เคยนอนสำสำบายครับว่าได้นอนสำบายเนี่ยกันว่าไรติดกันก็มี
เออ อืม
อัดกันสิบสี่สิบห้าคน
คันบ่
ก็ถือว่าเงียนแล้ว
คันบ่นอนกวนก็ใครแน่มันติ
เออ
คันเจอบ่นอนกวนอยู่
แต่ยังมาเศร้ายังมาเศร้าบ่มีแนวกินเด้อมันสิมีแต่ขนมปังกับนม เขาสิให้ยังมาเศร้า
อืม อืม
แต่บัดเที่ยงกับตอนแลงจังสิมีข้าว
อืม
จังค่อยสิได้กินข้าว
อันนี้ประสบการณ์ตรงเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อืมบ่โดนดอกผมไปอยู่หั่นสี่ปีกับสิบเดือน
ถ้า อืม
อืม
ผู้ใดพอจังไดก็บ่เป็นบ่
ผู้ใดพอจังไดก็ว่ามาคือผมว่าซั่นเด้
เนี่ยในคุกนี่
แต่ละคน
อืม
ประสบการณ์ในในเรือนจำนี่ผู้ใดเจอแบบใดก็คอมเมนต์ได้
อืม เออคือกันว่ากับข่อยนะ
อันนี้เพิ่น เพิ่นเจอมาแบบนี้นะครับนี่ติด
อืม
แต่ละคน
อยู่สิบห้ามื้อ
แต่ละคนมันก็
อืม
ประสบการณ์ตรงนะครับผม
บ่คือกันนี่
อ่า
เออ
คุณลางคนก็ติดสองสามมื้อก็มีมันมีตัว
เออมันมีตั๋วแล้วก็เงินพร้อม
เงินพร้อม
เออ
เงินพร้อมเขาจะว่าได้เมียเร็ว
เอ้า
อืม
เสียงมันเป็นเสียงกาเดาเดามาโอ้แม่นี่หลีวะ
<laughs> แม่นแล้วไง
<laughs>
พ่อกินข้าวไปล่ะ
บ่แล้ว
ไปแม่เพียม
ว้าว
เดี๋ยวพ่อสิอาบน้ำอยู่
เออ
พอดีไปพ่อเขามาแต่
เออหมดใจจ้อยนะ
เออ
นั่นล่ะผมเห็นอยู่เห็นแล้วว่าอยู่เออ
เออเรียนไก่มาไว้เอาไปก่อนไป
เจ้าหนาวบ่พ่อไง
บ่ หนาว
เอาเอาไหมเอาไหม
สิบสามมื้อผมบ่อาบน้ำ
ถ้าเขาได้คุ้มแล้ว
มันหนาวแห้งไอ้
ขันแม่แล้วเขาได้ว่าว่า
โอ้อันอันนี้บ่มันบ่ได้เกี่ยวกับในคุกกันมา
บ่
โอ้
อยู่อยู่ งาน
ผู้ผัว
ไล่กันแล้วสิบสามมื้อเขาก็อาบน้ำ
เจ้าเจ้าสาว กินเขาอยู่หัน
แต่ว่ามันก็บ่ค่อยมีกินไปเลย
อี
บ่มีกินเพราะว่าเขาเฮ็ดงาน
เนาะ
เอียงก็
นี่โรงงาน
เออ
กับเฮียบ่ออกว่าหยังนะ
ตุ๊กแกเออ
เออ
ทั้งมันหน้าหนาวเนาะมันแห้งไปหมด
ตาสีผู้ผัวเอาผัว
เออ
แต่ว่าบ่ได้
เราก็จะมาครับ
เฮ็ดอยู่นี่ไปเฮ็ดอยู่บ้าน
กันสิได้เด้อ
เกาหลีก็พ่อเกาหลี
ที่ดี เออเกาหลีนี่
บ้านเขามันบ้าน
ขนาดไม่ยิ่งนี่หกเจ็ดมื้อ
อยู่บ้าน
อืม
คันไปถามมันเครียดเด้อเกาหลี
เราบ้าน
เออเครียดเขาเพราะว่าเรื่องอาบน้ำเขาเขาบ่ค่อยสนใจ
เออเขาบ่อาบ เออเขาบ่สนใจเด้อ
เออคนไทยนี่มัน
อืม
ถ้าน้ำหอมจนอวบจนโอ้ย
อยู่อยู่บ้านเสียง
อืม อันนี้ก็ฝากถึงพี่น้องเด้อสมมุติว่าเนาะ เออ
หนาวแห้งอีหลี
เออเกาหลีนี่เป็นประเทศที่หนาวหนาวคัก
อันผู้ผัวไอ้จ้อยนี่คนเล่า
น้ำประปาเปิดไม่แม่กับหนาวคือเก่า
เออคนเล่า
อืม
บ่เคยลืมจักเที่ย
เออ
หน้าฮ้อนว่าฮ้อนฮ้อนสิไปอาบน้ำน้ำ
ไปอยู่ฝรั่งเศส
อะ
น้ำอุ่นนี่น้ำเย็น
เออ
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้ มันต้องเปิดน้ำอุ่นคือเก่า
ไปอยู่ฝรั่งเศสแล้ว
อาบน้ำอุ่นที่เก่าตลอด
อยู่มาเป็น
แม่นตลอดเลย
สิบเอ็ดปีอาบน้ำอุ่นตลอด
ทะเบียน
เออ
อาบน้ำเย็นนี่ลองเบิ่งแล้วโอ้
ผมมาเมืองไทยมาที่นี่มาฮอดบ้าน
ลาว ฝรั่งเศสแล้วก็ไทย
อาบน้ำบ่ได้อยู่สามมื้อคือกัน มันเย็นแห้ง
เขาเลย
<laughs> มันยังตื่นๆอยู่
เออตื่นเนี่ย อาบไปอาบมาจังค่อยดึงจังค่อยนั่นโอ้ย
ลูกว่าท่านได้บอกเขาว่า เย่พ่อก็ขึ้นเมื่อไปบอกเขา
มันลึงน้ำอุ่นใครอยู่อยู่เงี้ยมีน้ำอุ่นเนาะ
เขาสิขายกินของกัน
เออก็เลยอาบได้ก็เลย
เออเออ
เฮ้ยมาต้องขึ้นเมื่อดอก
คอย ไม่ออก
ปรับเอา
กิน
ปั๊บเอาปั๊บเอาเรื่อยๆอืม
เออค่อยค่อย
ตายกันละ
ซุมื้อนี้อาบน้ำเย็น
ค่อยปรับ อืม
แห้งเย็นเท่าไรแห้งมีแห้งบัดทีนี้
ซุมื้อนี่ติอืม
เออ
ว่าเลย
เออมีแห้งหลาย แต่ว่าแม่แต่เกาหลีไม่พี่น้องเออพอดีบอกเด้อ
เฮ้ยมันจะมาเสียนอนไง
มุเจ้าสิว่า มาอาบน้ำอยู่เมืองไทยนี่คันมาแต่เกาหลีคันมุเจ้าไปฮอดสองสามปีนี่
สามสี่ ว่ากาดาว
สะดุ้งคือกันละติ
สะดุ้งเลย
คือเสียงดังได้มาได้ใส่
เออ
อันไหน
อันเครื่องดื่ม
นี่มากินเขาเนี่ยต้นแดงเลย
โอ้ยจังว่าเอ้ามันคือเสียงดังที่เราเขามาเอาเสียงกาดาวบ่
เอา
เออ
เพราะ
เอา
น่า
ยังเสียตัวว่ากาดาวเด้อ
ฝากฝากพี่น้องประมาณนี้นะครับเด้อ ถ้าผู้ใดมีประสบการณ์แบบใดก็คอมเมนต์ได้
เออ
นี่ล่ะน้องเขามาเขาก็เลยมาบอกสู่ฟังว่าติดคุกในเกาหลีนี่
อืม
เขาอันนี้
มัน
ทรมานทรมาน
มันทรมานแบบปานใดมันเจออย่างเนี้ยแต่ว่าอันนี้
อืม อืม ตีเขาตีเขาขาบ่มี
บ่บ่มีอืมแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นแค่ย่อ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 ๆโอ้ย
อืมบ่มีตีบ่มีขา สุภาพพร้อมสุภาพอืมเขาสุภาพพร้อม
เอาเงินใส่ให้
บ้านเขานี่บ่ว่าจะ
เฮ็ดวิธีแขนให้
ข้าราชการไสก็ตามแต่
จอยมัน
อืม
เขา
ให้ให้ให้ทอทอเทียมทอเทียม
ปฏิบัติปฏิบัติดีมาก ปฏิบัติดีมาก อันนี้เขาเคยไปเฮือน
ทอเทียม
เดี๋ยวลาอาบน้ำก่อนมึงนั่นมา
บ่ว่าจะเป็น สถานพยาบาล
นอนรถไปนอน
อืม
หรือว่า
ไปนอนไปนอนรถ
ศูนย์อบต
อืม
ตาหากินเองก็ได้
หรือว่าแล้วก็สถานีตำรวจ
เขาคิดปฏิบัติกันทอเทียมกันมาเลย
เขาปฏิบัติดีมาก เขาบ่มีหนายากหนานั่นบ่มีหนาบูดใส่
ตำรวจกับตำรวจไม่ยิ่งมาที่ผู้สาวงามงามตำรวจเลย
เออ เขาปฏิบัติดีเด้คนนี่นะคนเกาหลีนี่
คันบ่งามข่อยเรียนหนีเลยมันข่อยบ่ให้จับกันแล้วกัน
<laughs>
ตำรวจเกาหลีนี่มีแต่ผู้งาม
ถูกจับก็ย้อนว่าตำรวจผู้หญิงนี่แหละที่
เออ
เออ
ผู้ชายก็
ผู้ชายก็รัว
อืม
อืม
นี่แหละพี่น้องประมาณนี้เด้อ
ไม่ยิ่งก็งามตำรวจ
เลาะเลาะก็สร้างเด้อเขาบ่อยากพอดอกเด้อ
นี่นี่นี่ข่อยบอกเลย
ผู้ใดว่าอย่างไรก็คอมเมนต์ได้ครับมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ ครับผมประสบการณ์จริงครับ